ถวายบังคมจอมราชา
ขณะนี้ท่านประธานได้มาถึงในพิธีแล้ว ทั้งหมดตรง ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านประธาน ไปยังโต๊ะหมู่ที่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวศินทร์ ตาธิพัฒน์ ที่ปรึกษาโรงเรียนอนุบาลนครหาดใหญ่ ณ สุวรรณวงศ์ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียน ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นับเป็นอเนกประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสืบสาน รักษา และต่อยอดศาสตร์ของพระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้นำมาซึ่งความปิติซาบซึ้งประทับอยู่ในใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์นิกรตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอพระรานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และสรรพ สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาลไปทั่วทุกทิศ มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสฤษดังพระราชาฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทยตราบจิรัติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลำดับถัดไป ร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชา และเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายคำนับ